สวัสดีครับ ผมพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมชมแปลงที่เราขุดพื้นที่กี่ไร่นะครับพ่อ
สิบเอ็ดไร่ครับ
มองนี่เฮาเฮ็ดจักปีแล้วนะครับ
เออสามปีครับ
สามปีเนาะ
ครับ
โอ้มันก็โดนแล้วนะเนาะ
โดนเติบ
โดนเติบแล้วผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแปลงของไอเล็กเนาะ
ครับแม่น
อ่ามื้อนี้เพิ่นก็สิบอกว่าให้ผมเนี่ยมาออกแบบเพิ่มเติมนะครับให้มาอันขุดอีกไร่หนึ่งข้างหลังนี่ประมาณสอง
เออ
สองไร่ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
มันมันสามไร่ตะกี้
สามไร่เนาะ
ครับนี่
กับแปลงตรงนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายแห่งคุณพ่อซื้อหยังนะครับ
ซื้อทองคำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทองคำขึ้นดี
ทองคำ พ่อใหญ่ทองคำอยู่ที่บ้านหยังนะพ่อนี่
บ้านหนองจิกน้อย
บ้านหนองจิกน้อยตำบล
วาริน
ตำบลวารินอำเภอ
ศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีเฮา
ครับ ครับครับ
อ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับย่างเบิ่งสวนคุณพ่อทองคำเนาะ
ครับ
เห็นเมื่อกี้อยู่นำแม่เนาะ
ครับ
สองคน
แม่น
กับบ้านหลังงามๆนะครับโอ้ยสะอาดเห็นบ้านก็งามนะครับ
<laughs> อยู่
อยู่สองคน
อยู่สองเฒ่า
สองเฒ่า
แม่น
ม่วนเนาะ <laughs> บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเครียดหยังมีสวนมีทุกอย่างนะครับในสวนเนาะอันมองนี่พ่อได้ปล่อยปล่อยปลาอยู่ป่ะครับ
<laughs> บ่ เออ ปล่อยปล่อยปล่อยเบิดนั่นล่ะบ่ได้ปล่อยแต่ต้นไผ่ใต้
อ๋อ
เออจักจักปลาหยังแหละมาปล่อยมันตัวน้อยตัวใหญ่มัน
อันนี้ ครับ
มันสิสองโลสามโลก็มีแต่หัวปีนะ
น้ำนี่ก็เต็มบ่อมันบ่แห้งบ่นะน้าแล้ง
มันก็ครึ่งหนึ่งล่ะยามแล้งมาฝนปีนี้มันฝนบ่มาง่ายนะมันก็เลยก็เลยบก
อ๋อ อืม
เออแต่ว่าบ่บกแท้ดอกว่าครึ่งหนึ่ง
ก็คือหน้าหน้าแล้งมันก็สิลดไปครึ่งหนึ่ง
ครับครับ
ดินมันก็บ่พังเนาะ
บ่ดินดี
ดินดีดินดินเหนียวน้ำก็ใสใส
เออ ดิ ดิไปโคเหตุมัน
สโลป
แน่นบ่จัก
ตอนผมเห็นนี่มันดึงสโลปจังซี่
แม่น <laughs> ก่อมันมันแน่น
มันบ่พัง มันแน่นเนาะ
เออก็เลยมันก็เลยฟังก็เลยอยู่ดีบัดหญ้าก็เกิดบัดนี้
<laughs> มันก็เป็นน้ำดินน่ะแหละพอเนาะ
แม่นบ่
ดินมันดีนะดินมันดี
โอ้ยเบิดกุสาเลยบ่บ่อยู่จักสาเลย
อ๋อบ่โยด
บ่
บ่โยดไม่พังนั่นเอง
บ่บ่พัง
บ่พังอ้าวผมก็พูดอีสานไม่ค่อยเก่งพูดไทยพ่อพูดอีสานนะอันคนที่ฟังก็อย่าหัวเด้อครับเด้อ
ครับ <laughs>
<laughs> เว้าผสมผสานกันนี่แหละครับ นี่นะครับ อันแล้วหญ้านี่พวกนี้พ่อเป็นคนตัดเลยบ่ครับ
ครับ
โอ
ตัดให้งัว
้ ครับ ตัดให้งัวเนาะมีงัวจักโตครับ
ครับ งัว โอ้ สามตัวแม่ แม่ลูกอ่อน
อืม อ๋อ แม่ลูกอ่อน
ลูกน้อย ลูกน้อย
ก็พอได้ตัดหญ้าในสวนนี่แหละให้เนาะ
เออพอให้มันแปลนจักหน่อย
ต้นไม้นี่โตหลายเนาะพ่อเนาะ โตเด้ครับนี่สามปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต้นนี้ อู้ นี่ต้นหยังพ่อนี่ต้น
ของของโยง
กงยูงเนาะ
ครับ
ว้าดสามปี
แต่ว่ามัน มันเป็นปุ่มข้อยว่า มันบ่เป็นลำ
อ๋อ เป็นพุ่มออก
เออ คันมันเป็นลำสิงามอยู่
อืม อู้ นี่ต้นไม้งามงามพอเนาะ น้ำก็เต็มบ่ออยู่
เต็ม
ครับ อันนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ก็บกไปฐานหนึ่งเลยนี่
อืม
ยามแล้งมาว่า
บก
มัน อืม มันสามฐานเนาะเบิดเกลี้ยงเนาะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม อืม สามฐาน
สามชั้น
สามสาม
แม่น
อืม
โอ้ย งามงามครับพี่น้อง
อืม บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันปานใดได้ คัน
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย จั่งซี้ล่ะพอเราก็ปลูกแบบธรรมชาติ
เออ
ให้มันโตตามกาลเวลาของมันเนาะ
แม่น อืม
ครับ
เอาแต่มันสิใหญ่สิ
ไง
โตไว
ขอแค่มันบ่ตาย
แม่น <laughs>
<laughs> นะครับ สวนงามงามนะครับ
ต้นสักก็เป็นปุ่มปลูกห่างเพิ่นว่าจั่งลำใหญ่เพิ่นว่า บัดบัดมันใหญ่
อันตอนหน้าแล้ง ตอนหน้าแล้งมันก็ใบมันร่วงบ่พ่อ ร่วงเนาะ
ร่วง
เหลือแต่ยอดมัน
แม่น
แต่มันบ่ตายง่ายเด้ต้นนี้
บ่
เบิ่ง สามปีพี่น้องดู ต้นใหญ่สูง สี่ห้าเมตร ดูแลง่ายเนาะพ่อต้นนี้ มันบ่ค่อยตายนะผมว่า
ครับ ครับ แม่นอยู่
เนาะ
อืม
มันเป็นต้นที่ทนแล้งได้ดี เราใส่น้ำบาดาลเนาะพ่อเนาะ ซุมื้อ
แม่น น้ำอันนั้น
ใต้ดิน
ใต้ดิน
อืม เจาะอยู่ข้างหน้าเนาะ
เออ ก็ใช้ซัมเมอร์นั่นล่ะ
ซัมเมอร์อืม
ครับ
อ่ะ พออันนี้ต้นหยังนี่ครับนี่ มะเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ครับ
โอ้ สวนหน้าบ้านงามงามมีดอกไม้นำ
อืม <chuckles> ดอกไม้
เอ้ย เบิ่ง
อืม
ดาวรุ่งดาวเรือง
อัน ดาวรุ่งดาวเรือง อันนี้ยายเป็นคนปลูกใช่ไหม
จ้ะ
นี่ โอ้ย สวยมากเลย
จะปลูกไปสั่นตัว
<laughs> อันบ้านก็งามนะครับ นี่บ้านชั้นหนึ่ง นี่นะครับ บ้านหลังน้อยๆชั้นหนึ่ง ตั้งเบิดมันจักไรนะพอสิบ
สิเฮ็ดได้
สิบเอ็ดไร่เนาะ
ครับ
กับประมาณนี้นะครับ กับแป้งอันโคกหนองนาอยู่
นู่นจิก
นู่นจิก
โนนจิก ตำบลวาริน
แม่น
เอออำเภอศรีเมืองใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี
เออ ครับ
เอาครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คุณพ่อทองคำคุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ปะคอง
ปะคอง
เออ
นี่ครับ นี่ก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คู่ชีวิต <laughs> มาอยู่ได้อยู่สวน อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ผมก็ฝากเอื้อยน้องนะครับ ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเบิ่งแป้งสวนที่เฮาจกมองใดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปส่ำใดนะครับ ก็ฝากกดติดตามนำนะครับ อ่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ